สวัสดีครับวันนี้เราจะมาบอกวิธีการเพิ่มสินค้าเข้าไปที่หน้าร้าน Affiliate ของเรานะครับ Affiliate ของเรานะครับผม ใน Shopee นะครับผมนี่นะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มสินค้าเข้าไป หน้าร้าน Affiliate ของเรานะครับผมนี่เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาดูนะครับ เป็นง่ายๆครับนี้นะครับอันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไปกดที่เข้าไปแอป Shopee ของเราก่อนเลยนะครับนี่นะครับ ไปที่หน้า Shopee ของเรานะครับผมนี่ นี่ก็เป็นหน้าของเรานะครับ ก็จะมีสินค้าที่เรา add ไว้แล้วเนาะบางรายการนะครับที่ผม add ไว้แล้วบางรายการนี้แล้วก็ไปที่โปรแกรมนะครับ โปรแกรม Affiliate นะครับผมนี่ กดเข้าไปนะครับ หน้านี้ก็ ก็จะมีสินค้า เป็นนี่นะครับผม เราต้องการหาสินค้าตัวไหนเราก็กด search เลยนะครับ กด search นี่นะครับนี่กดค้นหานะครับ ผมกดค้นหา อันนี้ผมจะเอาเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ผมก็ค้นหาครับว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับผม นี่นะครับ กด พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดค้นหาเลยครับผม กดค้นหาเลยครับ ครับ สินค้ามันก็จะมาหลายร้านมากให้เราเลือกหาเลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับผม นี่นะครับ น้ำมันมะพร้าวผมก็ได้หาไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ผมได้หาได้อ่านรีวิวไว้นะครับรีวิวลูกค้ารีวิวร้านค้าลูกค้าท่านอื่นที่เคยซื้อก่อนหน้านี้นะครับผมนี่ มันก็จะมีหลายร้านมากให้เรา หานะครับ ก็ส่วนมากเราก็ใช้ตัวไหนเราก็รีวิวตัวนั้นนะครับผมนี่ เราก็แต่ว่าครั้งอันดับแรกถ้าเรายังไม่มีเราก็ search หาอ่านรีวิวก่อนแล้วก็ซื้อมาก่อนนะครับ ใช้ดูก่อนนะครับนี่นะครับ ผมมีแล้วนะครับ เคยใช้นะครับ นี่นะครับ ผมหาตอนนี้หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเอาที่เป็นน้ำมันมะพร้าว ลองใหม่อีกรอบนะนี่ครับทำบ่อยๆนะครับ search บ่อยๆเราจะชำนาญมากเลยนะจะไม่เก่งนะครับ ผมทำคล่องแป๊บเดียวครับ ทำคล่องแป๊บเดียวนะครับ ผม นี่นะครับตอนนี้นะครับเจอแล้วนะครับผมนะครับ นี่นะครับน้ำมัน เอ็ม ซี แอล Oil นะครับผมนี่น้ำมันมะพร้าวผมเจอแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะมีปุ่มส้มๆด้านขวามือ ด้านล่างด้านขวามือนะครับนี่นะครับเรากดเข้าไปในปุ่มนี้เลยนะครับ ผมเห็นนะครับนี่ สีส้มมีลูกศรนะฮะ ลูกศรนะครับผมให้เลือกเลื่อนดูก่อน ว่าสินค้ามีหลากหลายมาก แล้วเราจะเลือกนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราอย่าลืมนะครับ ดูสินค้าที่มันมี extra com นะครับผมจะได้ค่าคอม หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะจากที่ผมดูนะครับบาง ตัวก็ให้ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคแล้วนะครับ ได้ผมตกลงเอาตัวนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมกดนี่นะครับ ลูกศรมุมขวาด้านล่างนะครับ สีส้มนะครับนี่มันกดเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เห็นไหม นี่นะครับ มันก็จะมีสินค้าบางตัวที่มันโชว์มาให้เราอีกนะครับ นี่ของของยี่ห้อนี้แหละแต่ว่าเป็นตัวอื่นนี่เราก็มาทางปุ่มด้านซ้ายนะครับ ซ้ายล่างนะครับ นี่จะเขียนหน้าร้าน Affiliate ของเราแล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่ กดบันทึกบันทึกแล้วนะครับ ผมบันทึกสองครั้งนะครับ อัปเดตสำเร็จนี่สินค้ามันอยู่ไปอยู่หน้าร้าน Affiliate ของเรานะครับเรากดตรวจสอบได้เลยนะครับผม กดตรวจสอบเลยนะครับนี่นะครับ เข้ามานี่หน้าของเรานะครับ นะน้ำมันมะพร้าวจะมาโชว์หน้านี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ มาแล้วในที่เรา add เข้ามาเมื่อกี้นะครับมันจะโชว์หน้านี้นะครับ นี่นะครับผมอ่ามันจะมีสินค้าตัวอื่นที่ผม add ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ในร้านอยู่ในหน้าร้าน Affiliate ของเรานะครับนี่ถ้าเรากดตรง ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านส้มส้มๆที่เรากดเมื่อกี้มันจะมีลิงก์มีอะไรให้เราสามารถแชร์ไปออกไปแพลตฟอร์มอื่นได้นะครับนี่นะครับ เห็นไหม คัดลอกลิงก์อะไรได้นะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ผมจะเอาวาสลีนนะฮะ ลองหาสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับผม วาสลีนนะครับวาสลีนบริสุทธิ์นะครับผมนี่ หน้าหนาวแล้วหาวาสลีนมาทานะครับ วาสลีนบริสุทธิ์นะครับนี่นะครับ นี่ผมเคยใช้อยู่นะครับผมเคยใช้อยู่ นะครับเลื่อนไปนะครับนี่หาเราหาเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมครับนี่นะครับมันจะมีปุ่มด้านขวามือด้านล่างนะครับ ขวามือด้านล่างสุดนะครับนี่ปุ่มลูกศรสีส้มนะครับผมเจอแล้วนะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท Extra Com นะครับอย่าลืมนะครับผมค่าคอม แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับกดเข้าไป ปึ๊บนี่นะครับมันจะโชว์มาอีกรอบนึงนี่ครับเราก็กดเข้าไปบันทึก บันทึกหน้าร้าน Affiliate แล้วก็กดบันทึกบันทึกแล้วอัปเดตสำเร็จเราก็ตรวจเช็คแล้วเข้าไปยังตรวจสอบ ตอนนี้นะครับนี่ มาแล้วนะครับ นี่นะครับมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับสินค้านะครับนี่นะครับ นี่นะง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมสวัสดีครับ